ชาวลัคนาราศีกันย์1ถึง30 มิถุนายนเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ความกังวลใจ ความหนักใจนะครับ อยู่ที่ความคิดของคุณนะครับ คุณมีความคิดมากในช่วงนี้ คิดมากในเรื่องของสุขภาพคุณพ่อ คิดมากในเรื่องของความเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ คิดมากในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาประสานในเรื่องงานหลายอย่างนะครับ ในช่วง1ถึง15 มิถุนา เป็นความกังวลใจความคิดคุณล้วนๆเลยนะครับ บางทีมันอาจจะยังไม่เกิดนะครับ หรือเกิดไปแล้วทำให้สำเร็จก็ได้ แต่มันอดคิดไม่ได้สำหรับในช่วง1ถึง15 มิถุนาครับ จริงๆการกังวลใจความคิดมากเนี่ยมันมาตั้งแต่ประมาณวันที่ 21 พฤษภาแล้ว แต่มันต่อเนื่องส่งผลจนถึง 15 มิถุนาความคิดตรงนี้นะครับ ต้องบอกนะครับ มีทั้งดีมีทั้งเสีย คิดแล้วประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ เพราะดาวที่ส่งผลในช่องตรงนี้นั้นนะครับ คุณกังวลไปเอง นะครับ เพราะดาวที่อยู่ในกลุ่มในก้อนนั้นเป็นดาวที่มีผลประโยชน์ เป็นดาวที่ผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากการเดินของดาวณวันนั้นเนี่ยมันเดินเร็วองศาฉะนั้นมันทำให้คุณกังวลใจมากขึ้น กลัวมันจะไม่สำเร็จจะต้องตัดสินใจเร็วขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่หลังจากวันที่ 15 ถึงวันที่ 30 มิยอนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องเกี่ยวความคิดอาจจะตกไปอยู่ในเรื่องงาน เพราะส่งผลจากต้นเดือนที่คุณวางแผนไว้ งานของคุณไม่ต้องกังวลเลยครับ ถึงคิดแต่มีโอกาสสำเร็จ โดยเฉพาะงานที่เป็นงานเก่า โดยเฉพาะเป็นงานแก้ปัญหา โดยเฉพาะเป็นงานแปรรูป หรือเป็นงานที่ทำของเสียให้เป็นของดีนะครับ คุณจะมีโอกาสคิดได้แต่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับ ในเรื่องงานแต่มันช่วงระยะสั้นๆ 15 ถึง 30 มิถุนาเท่านั้นนะครับ นี่คือความกังวลใจในส่วนของชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องของความคิดเราอดไม่ได้แล้วครับ โดยเฉพาะในเรื่องงานในเรื่องตำแหน่งงานจะเปลี่ยนแปลงงานไหมในช่วงนี้เนี่ยบางท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะมีเกณฑ์อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะเปลี่ยนแปลงงาน หรือตำแหน่งอาจจะมีการโยกย้ายได้ทั้งหมดนะครับ ในช่วง 15 ถึง 30 มิยอนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ ความวุ่นวาย ความกังวลใจ ความสับสนยังเกิดนะครับ ใครที่ยังไม่มีคู่ครองคนใกล้ชิด คุณมีเสน่ห์ คุณมีความวุ่นวายแน่นอนนะครับ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาจะเข้ามาวุ่นวายกับชีวิต ใครที่มีคู่ครองคนใกล้ชิดนะครับ ความวุ่นวายอาจจะเกิดนะครับ เกิดจากการที่จะต้องตัวเขาเองนี่แหละ ไม่อยู่กับร่องกับรอย อาจจะมีกรณีในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาถกเถียงและมีปัญหาในเรื่องวาจาเรื่องคำพูดกัน ฉะนั้นช่วง 15 มิยอถึง 30 มิยอนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังการพูดเรื่องเล็กๆน้อยๆจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ ในทางที่เสียคู่ครองคนใกล้ชิดของชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปพบคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญนั่นเองนะครับวุ่นวายกับเขาแต่เป็นช่วง 15 ถึง 30 มิยอนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงานของชาวลัคนาราศีกันนั้นช่วง 1 ถึง 15 มิถุนายนนั้นอาจจะต้องตัดสินใจอาจจะต้องกล้าพิจารณาโครงการใหม่ๆงานเก่าๆที่เคยเสียคุณหยิบกลับมาใช้งานมีปัญหาคุณลองเอากลับมาลองดูว่ามันจะทำให้มันดีได้ไหมแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานในช่วง 1 ถึง 15 มิถุนายนนะครับมันมีเหตุที่คุณจะต้องตัดสินใจและจะต้องกล้านะครับไม่งั้นจะเสียโอกาสหลังจาก 15 มิยอจนถึง 30 มิถุนายนนะครับ งานที่คุณกล้าตัดสินใจจะส่งผลดีให้คุณนั่นหมายถึงว่าการตัดสินใจในช่วงครึ่งเดือนแรกมีผลต่อเนื่องในครึ่งเดือนหลังนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาหมายมั่นปั้นมือคุณนะครับคุณอาจจะไม่คุ้นยังไม่กล้าตัดสินใจแต่บอกได้เลยนะครับถ้าคุณตัดสินใจโอกาสผิดพลาดน้อยกว่าจากดวงลักษณะของดาวที่เดินณวันนี้ยกเว้นว่าคุณโชคไม่ค่อยดีดาวที่อยู่ในตำแหน่งนั้นเป็นดาวเสียหายแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดเล่นเพื่อความเขาเรียกว่าป้องกันคุณเอางานเก่าหรืองานที่แก้ปัญหาถ้าได้ว่าเอางานเก่าไปทำซิงานแก้ปัญหามาลองดูซิขอให้คุณตัดสินใจและรับแบบมีหุ้นส่วนรับแบบมีหาคนช่วยรับแบบหาผู้มีความเชี่ยวชาญมาช่วยเหลือคุณจะสำเร็จในเรื่องงานนะครับในเรื่องโชคลาภและความสำเร็จชาวลัคนาราศีกันในช่วง 1 ถึงวันที่ 15 หลายเรื่องหลายราวมาให้คุณคิดหลายเรื่องหลายราวเป็นโอกาสให้คุณตัดสินใจไม่ว่าการเจรจาพูดไปจะได้ไหมผู้หลักผู้ใหญ่ดันหลังในเรื่องโชคลาภความสำเร็จสัญญาเอกสารต่างๆอยู่ๆก็กูเข้ามาให้คิดหลายช่องทางเป็นไปได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าถามในเรื่องของความสำเร็จในช่วง 1 ถึง 15 มิถุนาเป็นโอกาสที่คุณจะต้องคิดให้เยอะแล้วคุณจะต้องกล้าที่จะลงมือทำอาจจะไม่สวยหรูอาจจะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบนักแต่ขอให้เชื่อเลยนะครับว่าผู้ใหญ่พร้อมจะผลักดันให้คุณในช่วง 1 ถึง 15 มิถุนาหลัง 15 มิถุนาถึง 30ในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของคุณนะครับผู้ใหญ่ล้วนๆความเชี่ยวชาญล้วนๆที่จะทำให้คุณเดินถึงฝั่งฝันนะครับฉะนั้น คุณตัดสินใจไปแล้วคุณอาจจะไม่ชำนาญในช่วงต้นเดือนแต่หลังจากนั้นคุณต้องหาที่ปรึกษาหา consult ที่มีความชำนาญเฉพาะเรื่องแล้วจะทำให้คุณถึงฝั่งฝันมีโชคลาภมีความสำเร็จความสำเร็จอาจจะไม่ใช่ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแต่ความสำเร็จเป็นความสำเร็จระยะยาวในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับฉะนั้นขอให้กล้าตัดสินใจแล้วทำอะไรด้วยความรอบคอบระมัดระวังคุณจะมีโอกาสสำเร็จได้ครับเรามาดูกันนะครับ 1-30 มิถุนายนชาวลัคนาราศีกันเป็นยังไงกันบ้าง 1-3 มิถุนายนชาวลัคนาราศีกันมีเหตุแน่นอนครับในเรื่องคู่ครองหรือครอบครัวหรือคนใกล้ชิดใครที่ยังไม่มีคู่ครอง 1-3 การนัดไปพูดไปคุยไปเดทกันมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสที่จะพูดคุยกันแต่จะต้องระมัดระวังนะครับอาจจะไปเลทนิดนึงเพื่อแก้เคล็ดคุณอาจจะประสบความสำเร็จนะครับในทางกลับกันคุณอาจจะพาคู่ครองคนใกล้ชิดไปตรวจสุขภาพหรือมีปัญหาได้ทั้งหมดสำหรับคนที่มีคู่ครองคนใกล้ชิดฉะนั้น 1-3 วุ่นวายอยู่กับคู่ครองคนใกล้ชิดหรือครอบครัวครับวันที่3ถึงวันที่5ชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องมีเกณฑ์เดินทางไกลนะครับเป็นการเดินทางไปแก้ปัญหาไปแบบปุบปับไปแบบกระทันหันฉะนั้นเตรียมแพ็คกระเป๋ารอและเตรียมในเรื่องของการแก้ปัญหางานที่คุณทำอยู่อาจจะติดขัดแบบไม่คาดคิดนะครับแต่มีโอกาสสำเร็จนะครับวันที่5ถึงวันที่7มิยอนะครับชาวลัคนาราศีกันจะต้องมีเหตุที่จะต้องพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณช่วยเหลือหรืออาจจะต้องพาคุณพ่อไปตรวจสุขภาพอาจจะเจอเรื่องที่จะต้องคุณพ่อเรียกเข้าไปคุยในเรื่องงานและมีผลประโยชน์ร่วมกับคุณพ่อเช่นว่างานโครงการงานรับงานเจรจาหรืองานธุรกิจที่จะต้องช่วยคุณพ่อได้ทั้งหมดนะครับวันที่7ถึง9มิยอนะครับชาวลัคนาราศีกันจะต้องมีเหตุดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการงานคุณต้องมีเหตุในการตัดสินใจในเรื่องงานตรงนี้นะครับเป็นการตัดสินใจถ้าคุณกล้าคุณมีเกณฑ์ที่ได้เดินหน้าต่อแต่อาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะได้ไม่สวยหรูนักมันเป็นงานแก้ปัญหาเป็นงานที่จะต้องให้คุณรีบลงมือทำและตัดสินใจหรืองานเร่งด่วนนั่นเองนะครับวันที่9ถึงวันที่11มิยอชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องดูในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จของตัวเองมันจะมีในเรื่องงานเรื่องการเจรจาเอกสารเข้ามาเร่งด่วนคุณต้องเตรียมความพร้อมไว้ในเรื่องเอกสารหรือสัญญาผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะจี้มาในเรื่องงานพร้อมหรือยังไปหรือยังเนี่ยเขานัดทันทีเลยคุณต้องมีความพร้อมนะครับวันที่19วันที่9ถึงวันที่11มิยอครับวันที่11ถึงวันที่14มิยอชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีเหตุที่เรื่องเซอร์ไพรส์ในแดนไกลอาจจะมีข่าวในเรื่องของความรับทราบข่าวความเจ็บป่วยทราบข่าวความสูญเสียหรือจะต้องลงไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาเหนื่อยอีกแล้วนะครับวันที่11ถึงวันที่14ในเรื่องแดนไกลนะครับวันที่14ถึงวันที่16ชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องมีเหตุในเรื่องวุ่นวายอยู่กับตัวเองในวุ่นวายอยู่กับโอกาสของตัวเองนะครับระวังมีปากเสียงกับคู่ครองคนใกล้ชิดคุณจะอารมณ์หงุดหงิดมากในช่วง 14ถึง16 มิยอนะครับในเรื่องเกี่ยวกับคำพูดเรื่องเกี่ยวอารมณ์คุณอาจจะไม่ได้คิดแต่คนข้างกายหรือครอบครัวคุณอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนหัวเสียในช่วงนี้นะครับให้ระวังในเรื่องเกี่ยวอารมณ์นะครับวันที่16ถึงวันที่19ชาวลัคนาราศีกันต้องระวังมากคือในเรื่องเงินนะครับของมีค่าอาจจะมีเหตุที่ จะได้เงินจากการแก้ปัญหาหรือการเดินทางหรือการตัดสินใจทำให้ได้เงินอาจจะเสียเงินจากการซ่อมยานพาหนะหรือการซ่อมอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทั้งหมดทั้งดีทั้งเสียอาจจะเสียเงินกับการไปตรวจสุขภาพในเรื่องเกณฑ์อุบัติเหตุได้ทั้งหมดนะครับในวันที่16ถึงวันที่19มิยอวันที่19ถึงวันที่21มิยอชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องมีเหตุพบปะเจรจาต่อรองกับเพื่อนหรือหุ้นส่วนเป็นสิ่งที่ดีนะครับผู้ใหญ่ที่เป็นหุ้นส่วนก็ได้นะครับไปพบผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างกายเราคุยเรื่องเงินเรื่องเกี่ยวกับงานคุยเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจหรือหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยได้ทั้งหมดฉะนั้น 19ถึง21 คุณยังไงก็ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจอหุ้นส่วนและมีการเจรจาหรือทำสัญญาร่วมกันก็เป็นไปได้นะครับวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 ชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องไปดูแลในเรื่องของสุขภาพคุณแม่อาจจะต้องไปดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยคุณแม่ในเรื่องเกี่ยวกับการเดินเหินอาจจะต้องไปดูแลในเรื่องเกี่ยวกับงานโครงการอสังหาริมทรัพย์หรือที่อยู่อาศัยนะครับอาจจะในเรื่องเกี่ยวกับการไปต่อเติมได้ทั้งหมดนะครับวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 ชาวลัคนาราศีกันอาจจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ในแดนไกลอาจจะเจอเรื่องที่จะต้องไปช่วยเหลืออาจจะเจอข่าวไม่ดีในแดนไกลหรืออาจจะได้ข่าวดีในแดนไกลได้เหมือนกันนะครับวันที่ 26 ถึง 28 นะครับชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับการไปแก้ปัญหายังอยู่ในโหมดแก้ปัญหาอยู่นะครับในเรื่องเกี่ยวต่อเนื่องจากแดนไกลนะครับจากบุตรบริวารที่เขาทำไว้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาอาจจะต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับลูกน้องทำเสียหายไว้คุณยังแก้ปัญหาต่อเนื่องจากเรื่องเซอร์ไพรส์ที่อาจารย์บอกในแดนไกลเป็นในลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะครับวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 คุณอาจจะมีเหตุเดินทางนะครับร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดหรือในครอบครัวนะครับเป็นสิ่งที่ดีอาจจะพากันไปทำบุญนะครับอาจจะพากันพาไปดูในเรื่องเกี่ยวกับการงานเก่าๆอาจจะพาไปดูในเรื่องเกี่ยวกับโครงการเก่าๆหรือโชคลาภอาจจะเข้ามาในวันนี้นะครับวันที่ 28 ถึง 30 ทั้งหมดทั้งมวลคือชาวลัคนาราศีกันในช่วงวันที่ 1 ถึง 30 มิยอขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ